ภารกิจของเราบนโลกนี้คือ บริหารการสั่นสะเทือนคลื่นความถี่ ในรูปแบบความรู้สึกนึกคิดของเรา ที่เขากำลังสื่อสารกับจักรวาลอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างง่ายดาย กลเกมมายามันคือการสลายความเป็นคู่ กลับมายืนตรงกลางและมองจากมุมมองที่ สมดุล แน่นอนเราจะไม่พบแสงสว่างได้ด้วยการหลีกเลี่ยงความมืดของเรา นั่นคือกลไก ภายในของเราจะสร้างความจริงภายนอกของเรา หากเราดำเนินชีวิตโดยอาศัยความกลัว ภายนอกจะจัดการสร้างโลกภายในของเรา ในดินแดนแห่งความไม่มีที่สิ้นสุดนั้นมันอยู่นอกเหนือความเป็นคู่ของเรา มันคือความเป็นกลางอันศักดิ์สิทธิ์เป็นพื้นที่ไร้คู่ พ้นไปจากความเชื่อความกลัวไม่มีแม้กระทั่งตัวตนผู้เชื่อและสิ่งที่ถูกเชื่อจะถูกฉายส่องด้วยแสงแห่งปัญญาของเรา พร้อมไหมที่รัก ที่จะกางปีกเป็นนางฟ้าที่โบยบินบนโลกซึ่งไม่ใช่บนสวรรค์ เพียงกล้าปล่อยทิ้งสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ออกไปเท่านั้นเองด้วยการทิ้งความคิดในอดีตทั้งหมดนี้ไว้เบื้องหลัง แล้วหยุดลงณตรงนี้เถิดที่นี่ในความสงบสมดุลของการดำรงอยู่ที่แท้จริง จุดประสงค์ของเราไม่ใช่เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากโลก แต่เป็นการมาเป็นแสงสว่างในโลกล่า
กางปีกให้กว้างเพื่อโอบรับทุกส่วนเสี้ยว
ไว้ในความไม่สิ้นสุดของเราเธอ